ที่ผ่านไปจะเป็น 400 กลุ่มที่หนึ่งนะครับ รอบคัดเลือก
ลุกขึ้นยืนเป็นเสียงร้องความเพียง
ที่จะเป็น 400 กลุ่มที่สองรอบคัดเลือกทีมชายนะครับ
เสียงเชียร์
นักกีฬาสีเหลืองนี่มาจากประเทศไหนก็ไม่รู้หัวของหัวเราเข้าเรียนแล้วจะไปกินของเริ่มแล้วจริง สำหรับนักกีฬาที่มีรอบคัดเลือกนะครับขอให้ดูว่าท่านสถิติดีที่จะเข้า
หนึ่งสองสามสี่
ครับอีกสักครู่จะเป็นการแข่งขันวิ่ง 1,500 เมตรหญิงรอบชิงชนะเลิศนะครับ
ปูวิไล
อ่า200 เมตรหญิงรอบ200 เมตรหญิงรอบชิงชนะเลิศนะครับ นักกรีฑาวิ่ง 200 เมตรหญิงรอบชิงชนะเลิศเตรียมตัวลงสู่สนามนะครับประเภททีมหญิงสุวิมล วันที่สามสุธิสาราพรจุธามาศสุธิสาและพัฒสอนนะครับเตรียมตัวลงสู่สนามนะครับสนามวิ่งพันห้าร้อยเมตรเสร็จเป็นรอบชิงชนะเลิศเลยนะครับ
ขอความจากก้อนดินขอความจากก้อนดิน สามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ข้าพเจ้าทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
อืม
ข้าพระพุทธเจ้า คณะเชียร์ลีดเดอร์ และกองเชียร์สีแดง
อืม
เป็นไงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะจำอีกแล้วมันยาวเพื่อนมัน
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองเราไม่พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
น่ารักทุกคนครับ เสียง สุดยอดครับเสียงแม่เสียงแฝนนะ
แม่แน่สามสี่
อืมจอด อ้าว อ้าวอ่าจบนี่ไม่เบาทีเดียว
เลเดอร์เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย
ว้าวน่ารัก
อากาศดีๆอย่างนี้ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปหนึ่งสองสามสี่
อ๋อ อ๋ออ่าอ่ารักคำศรีนี่แข็งแรง ไม่เบาทีเดียวครับยังกับนักแสดงมืออาชีพ โอ้โห โอ้โหอ่า
ขอบคุณขอบคุณสามสี่บ่อยากไกลจากเจ้า เวลาหันมาไหลบ่อยากไกลจากพี่น้อง เวลาหันอะไรมาสุขีกันเสมอมา
อ๋อ
ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข่อย่าให้มี สีแดง
เอ่อประกาศไปยังนักกรีฑาวิ่ง 400 เมตร
อื มสุดยอดครับ
สีแดง
โอ้แน่มากครับเสือแน่มาก
สีเขียว
โอ้โหแน่มากครับ สุดยอด สุดยอด